เป็นเป็นศาลอุทธรณ์ครับยกฟ้องยืนตามศาลชั้นต้นเข่าทรุดเหมือนกันนะแบบ พอคืนเล่าอย่างนี้ดีกว่าคืนคืนก่อนวันตัดสินก็แอบแบบ กังวลอยู่เหมือนกันนะว่าแบบมันจะมีอะไรไหมอะไรเงี้ยแต่ว่าคือพี่ทนายก็บอกว่าเออมันไม่ไม่น่าจะแบบพลิกหรอกเพราะว่าด้วยหลักฐานด้วยอะไรที่มีมันค่อนข้างชัดอยู่แล้วตัดสินเราแบบ แทบจะร้องไห้อยู่ตรงนั้นแล้วแบบกอดกันกับครอบครัวแบบเออดีใจมากดีใจจริงๆเพราะว่า เชื่อไหมว่าสองปีที่ผ่านมาแม้กระทั่งไปซื้อกาแฟเขายังมีคนถามแล้วว่าพี่ใช่คนในข่าวไหมมีคนไม่กล้าจ้างเยอะนะต้องต้องต้องยอมรับจริงๆถ้าไม่ใช่คนที่มาจากทางแกนทางพี่วัดก็แบบถ้าถ้าเสียชัดๆเลยคือช่วงที่ใส่
ที่การงานเราชนะ
อี เอ็ม มันออกนอกประเทศไม่ได้เพราะว่า อี เอ็ม มันขึ้นเครื่องไม่ได้อันนี้ชัดแล้วก็อย่างอย่างตอนที่แบบชนะตอนตอนชนะชั้นต้นอ่ะแล้วก็แบบ พาครอบครัวไปเที่ยวญี่ปุ่นเนาะ เราออกไม่ได้พอเข้า ตม.โดนล็อกกึก แต่ว่าโชคดีเราถือคำพิพากษาไปแล้วก็คือยื่นให้ให้ตม.เขาดูแล้วก็นานเกือบตกเครื่องอยู่เหมือนกันโล่งรู้สึกว่ายิ้มมันมันยิ้มได้สุดขึ้นเวลามองหน้าใครมันก็ เรากล้าจะมองหน้าคนอื่นมากขึ้นมากกว่าเวลาไปทำงานนู่นนี้มันไม่ต้องแอบแอบเหมือนเมื่อก่อนสำหรับคดีที่ที่ปทุมอะครับมันก็ยกฟ้องแล้วก็อาจจะต้องรอว่าฝั่งนู้นเขาจะยื่นฎีกาไหมนะถ้าไม่ยื่นฎีกามันก็คงจบจบเลยอะไรแค่นี้
รออะไร เรามี plan ที่จะฟ้องกลับหรืออะไรยังไง
อันนี้ต้องถามพี่ทนายเลยเพราะมันเยอะมากเลยนะรายละเอียดช่วง มันมันมีมันมีเรื่องละเมิดที่ระหว่างที่เราอยู่ในเรือนจำก็มีอะไรเงี้ยซึ่งเขาเก็บหลักฐานไว้เยอะอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบเดี๋ยวดูกันอีกทีรอให้มันสิ้นสุดจริงๆเลยดีกว่าครับน่าอีกนานฮะอีกเป็นปีๆมีประเภทแบบส่งคนมาหลอกถามแต่ผมก็ฟีลแบบโอ๊ยไม่ไม่อยากคุยเรื่องเนี้ยถ้าอยากคุยก็คุยกับพี่ทนายดีกว่าคือ
ทนายจัดการเลย
คือถ้าสู้กันแบบ ตามหลักฐานมันขาวสะอาดผมว่าผมก็โอเคนะอืม
ก็คือเรามั่นใจว่ามันไม่จริงแน่นอนเรื่องที่เกิดขึ้น
ใช่ ถ้ามันไม่ได้มีแบบเส้นสายหรือว่าอะไรที่มันแปลกๆหรือว่า <laughs> อะไรที่มันไม่ไม่ได้ขาวสะอาดผมว่าผมผมก็โอเคนะ ไม่เลยดีกว่าผมว่าผม มันไม่น่าจะมีค่าพอให้พูดถึงอะไรใดๆทั้งสิ้นเลยจริง
แล้วเด็กๆเด็กๆนางงามที่มันมีประเด็นกับเราอ่ะเขามี
ๆครับ
inbox หรืออะไรมา
ไม่มีครับ
ก็คือเงียบหมดเลย
ใช่เพราะว่าถ้าเป็นการติดต่อทางเรื่องคดีผมไม่คุยเองเอ่ออันนี้เล่าคร่าวๆได้เพราะว่าอย่างตอนที่ผมออกจากเรือนจำมาได้วันสองวันผมก็ไปรายงานตัวที่ที่คดีนั้น ทีนี้มันก็ เขาก็ยังไม่ได้ดำเนินการเพราะมันมันใหม่ๆอยู่แล้วผมอยู่ในเรือนจำด้วยแต่นี้เราก็ยังติดตามคดีนั้นอยู่เรื่อยๆว่า ว่าจะเรียกเราไปสอบเมื่อไหร่หรือว่ามันจะยังไงต่อไปอะไรอย่างเงี้ยครับแต่เราไปไปไปแล้วก็ไปแสดงหลักฐานไปยืนยันตัวตนไว้ว่าเรามารายงานตัวนะมันต้องออกหมายจับมาเรียกมาได้ครับ ผมรู้สึกว่าคนเบื้องหลังบางคนต้องถูกลงโทษในความรู้สึกเรานะแต่ผมก็รู้ว่ามันเป็นไปได้ยากพูดเลยจริงๆ อืม
เพราะอะไรถึงรู้สึกว่ามันเป็นไปได้ยาก
ผมว่ามันน่าจะหาหลักฐานที่สาวไปถึงคนที่
ต่อการจริง
น่าจะยาก อืม
แต่เราก็แบบทำใจไว้แล้ว
ก็ระดับหนึ่ง <laughs> ก็เห็น เนาะมันก็แล้วก็อีกผลเหตุผลหนึ่งที่ไม่ออกรายการผมรู้สึกว่าการที่เราเอาเขาไปแขวนในรายการถึงแม้จะพูดความจริงหรือไม่จริงก็ตามอ่ะมันก็ถูกสังคมตราหน้าถูก ถูกทุกอย่างแบบที่เราถูกทำมันทรมานผมคิดว่าผมไม่ใช่คนแบบเขาผมไม่ทำแบบนั้นดีกว่า เพราะฉะนั้นอะไรผิดถูกก็ว่าไปตามกฎหมาย แต่ว่าถ้าเรื่องที่จะแบบเอาโซเชียลอวตารไปถล่มใครสร้างหลักฐานนู่นนี่นั่นมาเพื่อทำลายคนผมว่ามันเป็นวิธีที่สกปรกคือมันเป็นภาษากฎหมายนะครับ แต่ว่ามันก็แปลว่าเออมันไม่ได้มีความผิดมันในคำตัดสินไม่ได้บอกว่ายกผลประโยชน์ให้จำเลย หรือว่าสืบไม่ถึง อันนี้มันคือสืบถึงหลักฐานมันค่อนข้างชัดเจน ทุกทุกทุกคดีที่ที่เราเราเผชิญอยู่เรามีหลักฐานชัดเจนทุกอันคดีที่ชนะมาเนี่ยข่มขืนโดยไม่อาจขัดขืนได้ ซัมติงแต่ว่าคำฟ้องนี่ยาวมากนะครับมันมันเลยทำให้เป็นส่วนหนึ่งที่ไม่ได้ประกันตัวคือคือข้อหามันค่อนข้างรุนแรงคือจริงๆอ่ะแต่อยากออกไปเล่าเหมือนกันแต่ว่าพี่เธอก็เบรกๆไว้ <coughs> คือไอ้หมายจับอันนั้นอ่ะมันคือคดีมันเป็นปีหกเหตุการณ์เป็นปีหกสาม
อา
แจ้งความเกือบปีหลังจากเหตุการณ์แล้วก็แจ้งความยี่สิบสามออกหมายจับยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าจับเลยแล้วก็ไปถึงก็มีสื่อรออย่างที่เห็นทุกอย่างมีจัดฉากมีเด็กมายืนล้อมมีผมก็เลยแบบโอ้โห
เรางงไหมคะว่าอยู่ ๆ มันผ่านไปแล้วเออ
งงนะเพราะว่าผม <coughs> ผมไม่ได้หลบหนีไม่ได้อะไรผมก็ไปทำงานไปกลับบ้านอยู่ทุกวันปกติแล้วเอ่อหมายจับนั้นก็เป็นสน.ที่อยู่ห่างบ้านผมไม่ถึงสองกิโลแค่นั้นเองผมว่าผมไม่ได้หนีไปไหนก็อยู่ปกติก็มันบางทีการเสพสื่อมันก็ต้องต้องต้องเขาเรียกอะไรพิจารณาดูให้ให้ดีถี่ถ้วนเห็นล่าสุดก็มีข่าวพี่สมรักผมว่ามันก็มันก็ต้องฟังทั้งทั้งสองฝ่ายนะครับบางทีคือระบบกฎหมายหรือระบบสื่อเรามันเป็นระบบกล่าวหากล่าวไปแล้วคนคนได้รับความเสียหายมันก็ได้รับไปแล้วมันแก้อะไรไม่ได้หรอกครับก็อาจจะต้องพิจารณาข้อมูลเยอะๆหน่อยครับ